เมื่อนี้ไม่แล้วเนาะ ฉลองกล่อง GoPro ได้เห็นไหม
มา
สตูดิโอเราไอช่องของเรานี่มีกล้อง GoPro แล้วนะครับกล้องของเราเนี่ยมีกล้อง GoPro แล้วนี่เห็นไหมครับนี่แต่ใช้กล้อง GoPro มานะครับแต่ว่ารายได้ยังไม่ได้จักกระบาทดาวก็ยังไม่ได้นะครับผมตอนนี้ <laughs> ดาวก็ยังไม่ได้นะครับนี่เดี๋ยวจะเอาไปถ่ายหอยสั้น มองน้ำไหลเห็นบ่เดี๋ยวก็ถ่ายคลิปหอยสั้นอ่างเก็บน้ำนะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวมีน้ำไหลแล้วเขาเอาเนี่ยไปถ่ายทำอยู่
ซื้ออยู่
แอน ปึ๊บแต่ก็
มาเนี่ย
เบียดก็
ยาวเลยบ่ต้องตัดดอก
เออก็ยัง เบียดก็เรียกว่ายัง โอ้ถ้าเกิดเขาในกล่องตัวนี้มามันสุดยอดเลยพี่
อืม
ไพ่ละซื้อให้กัน
<laughs> เอา
ในกล่องมาไพ่ได้ซื้อให้
5 4 3 2โอ้ถ้าเขาได้กล้อง <coughs> เอาใหม่เอาใหม่
ถือเลย
โอ้ถ้าเขาได้กล้องตัวนี้มาสุดยอดได้ ผู้ใดล่ะซื้อให้
จากไพ่เหรอ ไอ้กับเส้นบัตรพยาบาลแล้วมา เป็นเส้นบัตรพยาบาลมาเลยนี่
ครับ
ไหนต่ออยู่วะ
เราไปเล่นน้ำไปเล่นน้ำ
เขาต้องไปไทยเขาที่บ้านไหนดิ
หอนว่าอยากเล่นน้ำ
ลองเอาไปถ่ายอยู่ หมอง
อ๋อ
หอยสั้นบ่เขา ไอ้อยากไปนี่แต่ว่าเขาไปไหนเขาไม่รถ แต่ว่าเขาจะไปไหนพี่เขาไม่รถไปทางไอ้นี่วิธี
อ่า
โอเค
เอาไอ้ต่อก่อนไอ้ต่อตรงว่าเฮาสิไปถ่ายหอยสั้นก่อน
นี่ในกองไม้ไอ้ว่าจะไปเฮ็ดคลิปอยู่หอยสั้นนั่นนี่ ว่าสิลองไปถ่ายเบิ่งว่ามันเป็นแนวไหน
ไปยังไงได้เฮาสิไปยังไงเนี่ย
รถแจ็คเอาไปวะ รถแจ็คเอาไปซื้อเราเลยนะ
อ้าวพี่มีวิธีบ่เนี่ย
มี ไอ้มี
ฮะ
เดี๋ยวไอ้มีวิธีอยู่
ไปเฮาไป
อ้าว บอกแล้วปึ๊บเบียดมีจังไหนล่ะจังไหนวิธีที่จังไหน
5 4 3 2พี่มีวิธีอย่างไร
ไอ้ครับมีวิธี
ตัดไปตัดให้
ไอ้ก็มีเอาละบ่จ้ะไอ้ก็มีวิธีอยู่ ไอ้เคยเบิ่งหนังในสมัยก่อน
เดี๋ยวเอามาทางมุมก่อน
ไอ้เคยเบิ่งหนังในสมัยก่อนอยู่
มันเฮ็ดจังไดไอ้
เรื่องบ้านพี่ปอบเคยเบิ่งบ่
เอา
มันหมุนอวงไม่ได้ดิหมุนอวงปุ๊บเขาโอ้งหน่อยๆเขาไปหาหกคนเจ็ดคนไปพูดหมองไม่เลยแบบดูโดเรมอนเลย
ใช่อันนี้
เบิ่งมันนี่ไอ้ภาพไปเฮ็ดเดี๋ยว มา เอ๊บ
ปึ๊บ
เข้ามุดลงไปก่อน
บันทึกยัง เอาอีกมุมหนึ่ง
ไอ้จะไม่ต้องไป
ยืนมองได้จังสิบ่เข้ากล่องแต่กล่องตั้งอยู่นี่กล่องอีกคนหนึ่งยืนอยู่พี่
มันกดอันหรือเปล่านี่
กดได้
เอาไอ้ลงไปเด็กยืนนี่ไอ้ลงไป พี่ไปไหน
เห็นบ่
ลงไปมันฮอตใช่นี่นี่คนเล่นน้ำคนเล่นน้ำหลายไอ้ที่บอกพลาดโอ้มาเด้อ
เห็นพี่หมูบ่
อ่า
นี่คนเล่นน้ำหลายนี่
บ่เห็นเนาะ
อ่า
ผู้สาวยังก็ว่าไว้เด้อ มันก็จะเป็น
เนาะพี่ย่างพี่ลูกย่างไป
ลงง่ายไป เฮ้ยนี่ไอ้มาเบิ่งนี่
ไหน
นี่บ้านพี่ปอบนี่เดี๋ยวมันต้องมีคาถาดิมันต้องมีคาถา
ครับ
ไอ้ว่ามีคาถาอีกแล้ววะท่านคาถาอีกแล้ววะท่าน
อ่า
มันต้องมีคาถาดิ มันต้องมีคาถา
เอา คาถาอีกแล้วไป
เนี่ยคาถาอีกแล้วเพราะต้องมีคาถาทุกคลิป เดี๋ยวอ้วนนี่ดิคนเขากำลังเล่นน้ำอยู่นี่
ป้าผู้สาวผู้สาว
สาวขอเบอร์โทรศัพท์เดิมสาว ลงไหนลงไปก็ได้
ครับ
ตามไปมาเข้าใจป่ะเออ
ครับพี่ เกือบ
เออ
เอาเกือบไหมนะ
เอาเกือบ โอ้ลงมาได้เม็ด ที่หนัง ลงมาได้ ผู้สาวจิลงไปแล้วเด้อจิไปเล่นน้ำแล้วเด้อ
เอ้า
เดี๋ยวไปเดี๋ยว มันขึ้นใจขึ้นหน่อยเดี๋ยว
มิดอยู่ครับ
มาเบ็ดนะเบ็ดกูถามหาอยู่ดิ
ไป ไปแล้วบ่ไปแล้วบ่
ไปแล้วโอ้คนปลายเด้
อู้ ไปแน่ไปแน่
โอ้ยิ้มเลย
ง่ายอยู่เลย
แล้วก็ยิงก็ตัดเอาอยู่ครับ
แม่
มันสิตัดได้ในกรณีที่เป็นยังไงเบ็ดมาปุ๊บมันสิมาลงเบ็ดต้องบ่ขยับ
เออแม่น
เบ็ดจะต้องบ่ขยับถ้าเกิดเบ็ดขยับปุ๊บ
เออ หมดไหม บุ้ย หมา
หมาอีกไรหมานี่เฮ้ย หมามาไปไหนดิเฮ้ย
เจ๊เจ๊ ดู
เดี๋ยวไม่ต้องเลย
ตัดเลยเนาะ ตัวนี้กดอยู่เด้อ
ก็เยอะ